ปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เที่ยงคืนวันที่ 22 เมษายน 2563 สวัสดีครับท่านผู้ชม กำลังอยู่กับช่องสาระมาแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไป และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น ล่าสุดนายลวรณ แสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท มีเม็ดเงินเยียวยาถึงมือคนทำงานที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 ในช่วงรอบที่ 1 และ 3 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 เมษายน 2563 รวม 3.2 ล้านราย จำนวนเงิน 1.6 หมื่นล้านบาท โดยกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามเร่งกระบวนการคัดกรองผู้ลงทะเบียนเพื่อให้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด สำหรับความคืบหน้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนรวม 27.7 ล้านราย ณ วันที่ 16 เมษายน 2563 โดยจำนวนผู้มาลงทะเบียนในภาพรวมที่มีทิศทางลดลงต่อเนื่อง และตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา จำนวนผู้มาลงทะเบียนใหม่เริ่มไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 โดยส่วนใหญ่ได้มาลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือเยียวยาแล้ว จึงเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ที่ต้องการให้การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างครอบคลุมและทั่วถึง กระทรวงการคลังจึงกำหนดวันปิดลงทะเบียนในวันที่ 22 เมษายน 2563 เวลา 24 นาฬิกา ตามที่เคยประกาศไว้ว่าจะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบก่อนวันที่จะปิดการลงทะเบียน ทั้งนี้เพื่อดำเนินการเปิดรับการขอทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรอง ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 20 เมษายน 2563 เวลา 6 นาฬิกา ผ่านช่องทางออนไลน์ www เราไม่ทิ้งกัน .com